สวัสดีค่ะ อุมามา Channel จ้ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้แม่จะชวนเพื่อนๆทานแกงเลียงจ้ะ แกงเลียงจ้ะเพื่อนๆจ๋า แกงเลียงจ้าเพื่อนๆแม่กินเปล่าๆไม่ได้ทานกับข้าวค่ะ แกงเลียงปลาแห้ปลาย่าง น่าทานมากๆจ้ะเพื่อนๆจ๋าแกงเลียงปลาย่างจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าแกงเลียงจ้ะทานกับหมูฝอยจ้ะ หมูฝอยจ้ะเพื่อนๆจ๋าต้องทานกับหมูฝอย วันนี้แม่ไม่ได้ทานข้าวนะแม่ทานแกงเลียงกับหมูฝอย หมูฝอยอร่อย กรอบๆ แกงเลียงปลาย่าง หอมจะไม่หาหอมปลาย่าง หอมหอม ทานแกงเลียงจ้ะ ก็จะมีปลาย่างมีเห็ดนะคะ แล้วก็มีตำลึง เห็ดหูหนูฟักทองจ้ะ เห็ดฟางเห็ดนางฟ้าจ้ะเพื่อนๆจ๋า อร่อย แกงเลียงปลาย่างจ้ะ หอมมากเลยเพื่อนๆจ๋า นานๆจะมีขายสักทีหนึ่งเป็นร้านประจำเพื่อนๆจ๋าเห็ดหูหนูจ้ะฟักทองเห็ดนางฟ้าเห็ดฟางจ้ะตำลึง ปลาจ้ะ กินกับข้าวเปล่าร้อนๆน่าอร่อย วันนี้แม่อยากลองกินแบบไม่ใส่ข้าวบ้าง แกงเลียงปลาย่างกับเพื่อนๆจ๋าฟักทองจ้ะ มีฟักทองเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าเห็ดหูหนูนะจ๊ะ ปลาย่างจ้ะอร่อยอร่อย ปลาย่างก็หอมหอมแต่แม่ไม่ทราบว่าปลาอะไรนะ หอมมากๆเลยเพื่อนจ๋า แกงเลียงปลาย่างจ้ะ อร่อย หาทานยากนะคะอร่อยอร่อย กินกับข้าวแล้วร้อนก็อร่อยกินเปล่าๆก็เพลินจ้ะ ไม่ใช่ตำลึงจ้ะเพื่อนๆจ๋าแม่พูดผิดขอโทษนะขอโทษทีไม่ใช่ตำลึงจ้ะ แม่ไม่รู้จักว่าผักอะไรอ่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยจ้ะปลาย่างหอมหอม หอมปลาย่างเพื่อนๆ ทำให้รสชาติอร่อยเลย หอมหอม ฟักทองจ้ะ ข้าวเปล่าร้อนๆนี่อิ่มเลยนะจ๊ะ แกงเลียงปลาย่างจ้ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้แม่กินเปล่าๆ หอมกลิ่นปลาย่างมากเลยเพื่อนๆ อร่อย ซดน้ำร้อนๆอุ่นๆชื่นใจ เผ็ดนิดๆหวานน้ำฟักทอง น้ำผัก รสชาติดีจังเลย ปลาก็เนื้อนุ่มๆ ทานแกงเลียงปลาย่างกันจ้า อร่อยมาก ฟักทองชิ้นใหญ่ๆ แม่ซื้อมาถุงละ35 บาทจ้ะ รสชาติดีมาก อร่อย พรุ่งนี้แม่ขายของเสร็จตอนเช้าแม่ก็ต้องรีบไปหาหมอเลย ไปหาหมอเฉพาะทางแม่เป็นจมูกค่ะ จมูกเป็นภูมิแพ้อักเสบ ไปให้หมอเฉพาะทางดูว่าเป็นไซนัส 100% หรือเปล่า เพราะว่า เอ็กซเรย์แล้วผลไม่ขึ้นว่าเป็นไซนัส เอ็กซเรย์แล้วผลขึ้นว่าเป็นภูมิแพ้ แต่ทีเนี้ยหมอที่ตรวจแม่เขาบอกกับแม่ว่าแม่ เหมือนจะเป็นไซนัส ก็เลยส่งตัวให้แม่ไปหาหมอเฉพาะทางหูตาคอจมูก ระหว่างที่รอคิวอะค่ะ รอวันนัดเขาก็ให้ยาฆ่าเชื้อมากินก่อน ยาฆ่าเชื้อกับยาแก้แพ้ค่ะ ทีนี้ยาหมดแล้วหมอนัดพรุ่งนี้แต่ทีเนี้ย ก่อนจะไปโรงพยาบาลไม่อยากขายของก่อน อยากหาเงินก่อนค่ะ ก็เดี๋ยวขายของเสร็จแล้วก็รีบไป จะหมดแล้วเพื่อนๆจ๋า แกงเลียงปลาย่างจ้ะ แกงเลียงปลาย่างแม่จะทานกับหมูฝอย วันนี้แม่ไม่ได้ทานข้าว นะคะเพื่อนๆจ๋า หมดแล้วนะคะ แกงเลียงปลาย่างจ้ะ ทานหมูฝอยกันจ้ะเพื่อนๆจ๋าหมูฝอยจ้ะหมูฝอยกรอบๆหอมๆจ้ะ เพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะขอบพระคุณค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ หมูฝอยนี่แม่ก็ขายกล่องละ130ขายหน้าร้านอย่างเดียวค่ะ รับมานะคะแม่ไม่ได้ทำเอง แม่ลาไปก่อนนะจ๊ะวันนี้แม่ทานแกงเลียงกับหมูฝอยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะจ๊ะขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆ